สี่ร้อยบาทเนื่องจากผู้บัญชาเนี่ยได้ ให้งานเพิ่มเติมมาว่าในส่วนของ
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยทีมพนักงานสอบสวนร่วมกันประชุมแนวทางการสืบสวนสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท ระหว่างร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลกับนายปรีชาไข้ครวญหรือครูปรีชา ภายหลังประชุมพลตำรวจตรีชาญเปิดเผยว่า จะดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีในข้อหาประพฤติมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเพียงนายเดียว โดยภายในสัปดาห์นี้ทางกองปราบปรามจะนำหลักฐานเข้าร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการสำหรับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีทั้งสี่นายเบื้องต้นยังไม่ถูกแจ้งข้อหาใดๆและอาจจะกันตัวไว้เป็นพยานทางคดี
สภ.เมืองกาญจนบุรี ก็สอบสวนการทำงานของว่าไง
เป็นบุคคลหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็เป็นบุคคลที่เคยให้การไว้แล้วนั่นเอง ที่เคยบอกว่ามี